ตาเลาสิไปบ้านใด ให้เลาขึ้นรถไปนำ ตา เลาสิไปบ้านใด บ่มีรถเมือหรือบ่มีเงิน เลาสิไปไส
ไปวัดไส้หมด
เอ้า คือบ่นั่งทางหน้า
ก็ให้เรานั่งมาสักก่อน
โอ้
เดี๋ยวไปจอดซื้อให้ มายางมาเตียวอุบล
เอาเลาบ่มีเงินบ่
บ่ก็ให้เงินเราอีกที่ตนเนาะเขาก็ไปพัดได้แล้วแล้วให้เงินซื้อตั๋วรถให้เราไปยโส ไปซื้อเครื่องให้เรา
ไปส่ง อั่น
เครื่องเครื่อง
โอ้ แต่สิตนแท้น้อพ่อใหญ่ บ่มีเงินมา
บ่
เอาเลา อั่น ขี่
เห็นบ่ล่ะ
ขี่รถหยังมา
ยางมาแต่ได้มีจากเมืองอุบลไปเศร้า
บ่เลามาแต่ไสแหม
เขาบ่ได้กิน
โอ้
เดี๋ยวเกิดน้ำมันนั่งข้างหน้าคุย
เออ พ่อย่างมาแต่ไสจ๊ะพ่อ
โอ้ยมาจากอุบลขึ้นรถไฟมาจากโคราชมาลงที่อุบล
โอ
ยี่สิบอ่ายี่สิบสี่บาท
้
โอ้ขึ้นรถไฟมาจากโคราชมาลงอุบลย่างจากอุบลมาบ้านเฮานี่
ครับ
แล้วพ่อก็ย่างมา
ครับ
โอ
มาถึง้อุบลก็โอ้ก็ ชั่วโมงละทุ่มทุ่มหนึ่งได้ประมาณทุ่มหนึ่ง
โอ้
ก็มืดแล้วก็หาที่นอน
นอน
ก็เดินเดิน
นอนนำศาลาน่ะบ่จ๊ะ
อ่านอนศาลาป้ายรถเมล์ปั๊มน้ำมัน
โอ้
ตัวใหญ่
บ่ทันได้กินข้าวเช้าแม่นบ่จ๊ะนี่
ข้าวเช้าไม่ได้กินกินมาม่ามีคนเลี้ยงอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
โอ้
กินข้าวยังยังอ่าเลี้ยงมาม่าให้
ลูกสิไปส่งอันอ่า คิวรถอยู่เครื่องในเด้อ
ครับ
สิสิซื้อตั๋วให้ไปยโส
ครับ
ให้พ่อกลับบ้านเด้อ
ครับโอ้ขอบคุณหลาย
ครับ พอมีโทรศัพท์อยู่บ่
ๆบ่เคยใช้เลย
บ่
บ่บ่กินเหล้าเมายาแล้วพอเนาะ
บ่เลิกแล้ว
ครับครับ
ตั้งแต่ตอนเลิกใหม่ๆนั่นเขาเฉียบปีสามสองนึกอยากกินเหล้ากินเหล้าเฮฮากัน
ครับ ครับ
โอ้หอมจังเลย ก็อยากจะกิน ก็จะกินก็เลยกินเบียร์ กินเบียร์ไปแก้วหนึ่งหัวหมุนลุกขาล้มฟาดกับพื้นเลย สลบอยู่ตรงนั้นตื่นขึ้นมาไม่มีใครอยู่เลยไปไหนกันหมดว่า อ้าวแล้วกันเหลือข่อยคนเดียว
ครับ
ก็เลยประกล้าศกินอีกเลยแค่เบียร์แก้วเดียวเองเบียร์สิงห์
พอได้จักปีเหรอเดือน
เกิดศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ก็ได้หกสิบห้าปีนี่ยี่สิบหกพฤศจิกายนศูนย์สาม
โอ้พ่อเกิดศูนย์สามบ่
ครับเกิดศูนย์สามยี่สิบหกพฤศจิกายนศูนย์สาม
อ๋อเกิดศูนย์สามเนาะ
จบป สี่เรียนซ้ำสองครั้ง แต่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเพราะบ่ได้ใช้เลย
อ๋อ
เฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งานหนังสือก็เป็นยามรักษาการบ่อย ก็เลยจดรายงานรายพรจดได้
โมเป็นพ่อเป็นตำรวจปลอมตัวมาบ่
<laughs>
นะ มันมีหลายรูปแบบนี่พอคนคู่มือนี่
บอกว่าเป็นตำรวจอ่ะเป็นตำรวจไม่ได้ให้ตำรวจจับ
เห็นบ่เขาจับพระไอ้ โยอันนครปฐมนั่น ปลอมตัวขอท่านปลอมตัวเฮ็ดงานวัด
โอ้ โอ้นี่
เออ
นี่ก็
วัดวัดจับได้แล้ววัดเป็นร้อยตำรวจเอกคน
โอ้ นี่เป็นพันแล้วก็เลยพ้น
<laughs>
บ่แม่นบ่แม่นพ่อเป็นนายพันบ่
อะไร
โอ้
พันไปพันมา
อืมคืออยู่ได้นี่คือได้นี่
บ่เป็นนาย
เว้าดีๆนี่
บ่เป็นนายพันเนาะ
ภาษาอังกฤษอะผมอ่านเนี่ยอะไรอะไม่รู้อ่านไม่ออกดูหมดเลยอ่านไม่ออกไม่ออกภาษาอังกฤษตัวใหญ่อ่านไม่ออก
อ่า น่า
ถามว่าแกเอ้า อันนี้มันรถอะไรภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
พ่ออั่นพ่อมาแต่กรุงเทพแม่นบ่นี่
โคราช
มาแต่โคราช
โคราชกรุงเทพ
ขี่รถไฟ
ไป
โอ้
ไปเฮ็ดงาน
กรุงเทพว่าเขาไปเลยไม่มีใครเอาเลย
โมมันตำรวจภาคสามมาในโคราชปะเนาะ
แม่นเลาสิมารบช่วยเขาพม่ามารบพม่าบ่
เออเขาว่าช่วยเขา
โอ้
เอาตำรวจนั้น
แล้วก็ต่างชาติพูดไทยก็เก่งก็มีนี่ตำรวจโรงพักกันว่า ก็เลยตรวจสอบถ้าตรวจสอบเพื่อไวแต่นะผู้การจะเป็นผู้การนะ ผู้การผู้การอะไรคนที่มาส่งมาหมดแล้วกลางๆเนี่ย
ครับเอาเอาตอน
โอ้ยเขาไม่รู้เรื่องว่า
ตอนตอนขึ้นรถซื้อตั๋วซื้อหยังเลยจังสีไทยก็ยังมาพอเนาะ
ครับ
เอาเอาซ้ำนี่ละ
อ่า เอากระเป๋า
มีรถตู้หรือรถบัส
รถตู้ไปไม่ถึง
โทรมาหาบ่เอาไปรถบัส จักบาทครับ
ไปลงไส
ยะโสคิวบขส
บขสแม่นบ่
ครับ พ่อเพิ่นอยู่หนทางนางมาเตมาเตโคราชแล้วก็พ่ออยู่แถวน้องให้ก็เอามามาส่งนี่
มันสิไปเฮ็ดงาน
สิซื้อตั๋วให้เพิ่นสิไปพนมโคก็สิไปเฮ็ดงานราศีก็พอดี
ทาสี
มาจังไดไปจังได
บ่ฮู้แล้วยังมาถามเพิ่นเพิ่นก็จักสิว่าจังไดก็
ไปยโสสิต่อไปไสอีก
ไปอันนั้น
บางเลยก็ใส่มูน
บัดไชมูล
อยู่ไสมูลเป็นหยังคือได้ย่างมาจั่งซั้น
เงินบ่มีนะ
ยืมเงินไปเติมน้ำมันแน่
เอา
สร้างว่า
เอา
บ้านวัฒนาคารเนาะเนาะ
เอาจักบาทเอาสิซื้อตั๋วให้เพิ่น
พอ
จักบาทแม่
ต้องซื้อตั๋วให้พร้อมดีจ้ะ
ซื้อให้ตัวเนาะสิให้เราไปซื้อเขากินอีก
ยืมอยู่ยืมไปสี
ผมก็ทุกข์คือกันผมเบิ่งผมแฮงทุกข์นี่
ซื้อตั๋วกับแม่
คือกันแหละโอ้
พูนเห็นว่าเฮ็ดเรือเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ
มันบ่มีพอสิให้ทีล่ะ
สิไปเฮ็ดซ่อม
พ่อใหญ่ดีอยู่ค่ะ มาเฝ้าอยู่เครื่องสบาย มาส่ง
<laughs> บ่มาตัวหาผมต่อไปเฮ็ดจั่งใดหาลูกเต้าไล่หนี
โอ้ย หายากเด้อหายากเด้อ
เออหาลูกเต้าไล่ผมหนีเฮ็ดจั่งใดผมก็อยู่ไปซอยผมบ่
ที่ตน
เออ
ที่ตนเพิ่น
นี่แหละ ถ้าคนไทยมีน้ำใจอย่างนี้ก็ดี
เพิ่นว่า
จ้าใส่พ่อ
เออลูกหลานก็ซอยได้ซ้ำนี่เด้อพ่อเด้อ
จ้า
ดีแล้วล่ะค่
เออ
ที่นั่งหกนะจ๊ะ
ะ
เนี่ย
สาธุจ้ะพ่อ
ดีใจนำทั้งสองฝ่าย
ให้สองร้อย
อ่ะพ่อหนูให้ค่ากับข้าวเด้อจ้า
เออ
พ่อได้อันนี้
ให้เมื่อฮอดบ้าน
ก็
จ้า
ครับ
ไปก็ไปถึงบกสยโส ก็ไปซื้อตั๋วไป
ได้หมด
เออไทยมูล
ซื้อตั๋วบ่แพงดอกสี่สิบกว่าบาท
เออ
ไอถูกอยู่แล้วมั้ง
ค่ารถน่ะพอเก็บไว้ดี
เออ อันนี้เสียตั๋วเสียให้แล้ว
จ้า จ่ายให้แล้ว
ไปกันเด้อ ครับครับครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
ผมก็สิพาไปเฮ็ดงาน
หนูสิไปเฮ็ดงานได้บัด
ครับ เมื่อเมื่อเด้อเมื่อเด้อ
เมื่อยมันฮอดบ้านเด้อพ่อเด้ออย่าไปย่างเด้อบัดนี้
อืม
ตั๋วบ่แพงดอกต่อจากหันไปนั่นหนูสิไปเฮ็ดงานแล้วสวยล่ะจ้า